สวัสดีนักเรียนชั้นป .5/2 นะคะ วันนี้เจอครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยในภาคบ่ายวันนี้ตรงกับบ่ายวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหาบทเรียนในวันนี้ที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องอะไร พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของหลักภาษานะคะ สาระที่ 3 นะคะ หลักภาษาเรื่องการวิเคราะห์นะคะ ชนิดของคำในภาษาไทย ชนิดของคำในภาษาไทยที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือคำนามนั่นเองนะคะ โทษทีค่ะคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคือหนึ่งในชนิดของคำทั้ง 7 ในภาษาไทยนะคะ ประกอบไปด้วย 1 คำนามคำอะไรคะ 2 คำกริยา 3 คำสรรพนาม 4 คำบุพบท 5 คำอะไรคะคำสันธาน 6 คำวิเศษ และ 7 คำอุทานนะคะ ซึ่งลักษณะของคำ7ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นชนิดของคำในภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำสรรพนามกันคำสรรพนามคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ไปดูความหมายกันคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม โดยที่เราไม่ต้องเอ่ยคำนามซ้ำอีกครั้งนะคะ เราเรียกว่าคำนาม ซึ่งคำเราเรียกว่าคำสรรพนามคำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ 1. บุรุษสรรพนามนะคะ 2. เป็นลักษณะของนิยมสรรพนาม 3. อนิยมสรรพนาม 4. ปริชาสรรพนาม 5. วิภาคสรรพนาม 6. ประพันธสรรพนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทย่อยๆกันนะคะว่าแต่ละประเภทใน 6 ประเภทนี้นะคะ ได้แก่ลักษณะของประเภทย่อยๆ มีชื่อว่าอย่างไรบ้าง และไปดูลักษณะของตัวอย่างของคำสรรพนามแต่ละประเภทกันด้วยนะคะโอเค พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ประเภทที่ 1 บุรุษสรรพนามนะลูก บุรุษตัวนี้แปลว่าบุคคลนะคะ ดังนั้นสรรพนามที่เป็นบุรุษสรรพนามก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวบุคคลนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท 3 ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ 1.1 ก็คือคำสรรพนามบุรุษที่ 1 คำสรรพนามบุรุษที่ 1 แทนตัวผู้พูดนะคะ ก็จะได้แก่คำว่าผม กระผม ดิฉัน ฉัน ข้าพเจ้า เรา เป็นต้นนะคะ อันนี้จะเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 2 คำสรรพนามบุรุษที่2นะคะ จะใช้แทนตัวผู้ฟัง เมื่อมีผู้พูดแล้วนะ นักเรียนก็ต้องมีผู้ฟังด้วยนะคะ ลักษณะของคำสรรพนามบุรุษที่2แทนผู้ฟังได้แก่คำว่า เขา คำว่าเธอ คำว่าคุณ คำว่าท่านค่ะ ต่อไป 1.3 สรรพนามบุรุษที่3นะคะคำสรรพนามบุรุษที่3ก็คือแทนผู้ที่เรากล่าวถึง ผู้ที่เรากล่าวถึงจะไม่ได้อยู่ในบทสนทนากับเรานะคะลูก แต่จะเป็นคนที่อยู่นอกเหนือจากบทสนทนาของเราไป แต่เรามีการกล่าวถึงเขา ดังนั้นบุรุษสรรพนามตรงนี้จะเรียกว่าคำสรรพนามบุรุษที่3นะคะ ได้แก่คำว่ามัน คำว่าแก คำว่าเขาคำว่าท่านคำว่าพระองค์ท่านเด็กๆจะเห็นได้ว่าคำว่าเขาคำว่าเธอคำว่าท่านนะคะจะเป็นลักษณะของบุรุษสรรพนามได้ทั้งบุรุษที่2และบุรุษที่3นะลูกนะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของการสร้างของประโยคนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องสังเกตให้ดีๆนะว่าประโยคที่นักเรียนได้สังเกตนั้นเป็นบุรุษที่2หรือบุรุษที่3นะคะใช้ได้เหมือนกันคำว่ามันตรงนี้นะคะใช้สำหรับสัตว์เท่านั้นนะคะไม่ได้ใช้สำหรับมนุษย์นะลูกนะส่วนพระองค์ตรงนี้เป็นคำราชาศัพท์ใช้เรียกสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็อะไรคะพระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีนะคะตรงนี้นะบุคคลที่เป็นธรรมดาใช้ไม่ได้นะคะใช้คำว่าพระองค์หรือพระองค์ท่านนะคะต่อไปนะคะประเภทที่2ก็คือนิยมสรรพนามคำนิยมสรรพนามนะคะประเภทที่2ของคำสรรพนามก็คือคำสรรพนามที่บอกชี้ระยะหรือชี้จุดนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ได้แก่คำว่านี่คำว่านั่นคำว่าโน่นคำว่าโน้นคำว่านั้นนี่กับนั่นนี้จะไม่ไกลมากนะลูกนะแต่ถ้าว่าโน่นโน่นโน้นนะคะโน่นโน่นโน้นนะคะตรงนี้ก็จะไกลออกไปนะคะห่างออกไปอีกนะคะก็บอกให้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเราเรียกว่านิยมสรรพนามก็คือคำสรรพนามชี้ระยะนั่นเองประเภทที่3เรียกว่าอนิยมสรรพนามอะแปลว่าไม่มีนะคะไม่ได้หรือไม่ใช้นะอนิยมสรรพนามก็คือคำสรรพนามไม่ชี้ระยะหรือไม่ได้ระบุเจาะจงลงไปนะลูกนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะเช่นได้แก่คำว่า คำว่าอะไรอะไรคำว่าใครใครคำว่าไหนไหนเป็นต้นนะคะซึ่งลักษณะคำตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของคำที่บ่งบอกให้ทราบว่าเป็นอนิยมสรรพนามนะคะต่อไปเด็กๆดูต่อนะคะประเภทที่4ก็คือปริจฉาสรรพนามนะคะปริจฉาสรรพนามตรงนี้นะคะก็คือคำสรรพนามที่แสดงคำถามนะคะจะมีคำลักษณะคำถามนะคะปรากฏอยู่ในประโยคนะคะก็ได้แก่คำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะได้แก่คำว่าอะไรนะคะคำว่าใครคำว่าไหนนะคะปรากฏอยู่ในประโยคเราก็จะเอา3คำนี้ค่ะที่เป็นลักษณะของปริจฉาสรรพนามไปลักษณะของการสร้างไปเป็นโครงสร้างของการสร้างประโยคที่เป็นประโยคคำถามนะคะปริจฉาแปลว่าคำถามวิสัชนาแปลว่าคำตอบนะคะ ต่อไปประเภทที่5วิภาคสรรพนามนะคะวิภาคสรรพนามก็คือคำสรรพนามที่บอกความชี้ซ้ำนะคะหรือบอกความเป็นสัดส่วนกันนะคะโดยจะมีคำว่าต่างคำว่าบ้างและคำว่ากันนะคะปรากฏอยู่ในตัวอย่างของประโยคนะคะตรงนี้ก็จะบอกความสัดส่วนนะคะการแบ่งส่วนเป็นสัดส่วนนะคะเราเรียกว่าวิภาคสรรพนามนะคะก็เจอคำสามคำนี้ก็แสดงว่าเป็นวิภาคสรรพนามนะต่อไปประเภทที่6ค่ะประเภทสุดท้ายเรียกว่าประพันธสรรพนามประพันธะตัวนี้แปลว่าคำเชื่อมดังนั้นคำสรรพนามที่แสดงคำเชื่อมเรียกว่าประพันธสรรพนามนะคะเป็นลักษณะของคำสรรพนามที่ต้องใช้ คำเชื่อมในการเชื่อมคำเชื่อมข้อความหรือจะเชื่อมประโยคก็ได้นะลูกนะให้มีความสัมพันธ์กันขัดแย้งกันเป็นเหตุเป็นผลกันและเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของการสร้างคำสร้างประโยคนะคะว่าเราจะสร้างลักษณะของโครงสร้างของประโยคในรูปแบบใดได้แก่คำว่าและคำว่าแต่คำว่าเพราะคำว่าดังนั้นดังนั้นจุดๆจึงฉะนั้นฉะนี้ด้วยเหตุนี้ได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเพียงแค่บางส่วนบางตอนมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของประเภทของคำสรรพนามทั้ง6ประเภทด้วยกันนะคะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างนะคะการแต่งประโยคโดยใช้ลักษณะของคำสรรพนามนะคะคุณครูมีประโยคมาให้เด็กๆได้สังเกตทั้งหมด4ประโยคด้วยกันนะคะให้เด็กๆเติมคำสรรพนามลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องลองเติมดูสิคะว่า เราจะเติมคำใดคำที่เติมจะต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นนะคะประโยคที่1คุณยายจุดๆชราภาพมากแล้วประโยคที่2จุดๆเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่น ประโยคที่3สุนัขตัวจุดๆน่าสงสารที่รถทับตาย ประโยคที่4จุดๆเป็นครูสอนภาษาไทยที่ใจดีสุดๆตรงนี้นะคะเด็กๆลองวิเคราะห์ช่วยคุณครูสิคะคุณครูจะให้เวลาเด็กๆ2นาทีในการวิเคราะห์เกี่ยวกับประโยคที่จะต้องใช้ลักษณะของคำสรรพนามเติมลงไปขอย้ำนะคะว่าประโยคนี้ต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นนะคะจะต้องเติมคำสรรพนามเท่านั้นคำชนิดอื่นไม่ต้องเอามาเติมนะเพราะวันนี้เราเรียนเรื่องของคำสรรพนามเท่านั้นเองนะคะเด็กๆลองวิเคราะห์ได้ทั้ง6ประเภทเลยนะคะลองดูซิว่าเราจะเติมคำใดลงในช่องว่างให้โครงสร้างของประโยคนั้นมันสมบูรณ์มากที่สุดนะคะโอเคนะคะคุณครูจะจับเวลานะคะ2นาทีให้เด็กๆได้คิดนะคะทุกคนต้องคิดนะคะคุณครูจะจับเวลานะคะ2นาทีนะ หมดเวลาแล้วคุณครูจะบอกนะคะ โอเคพร้อมไหมคะเด็กๆเขียนคำตอบเอาไว้นะลูกว่าข้อ1เติมอะไรข้อ2ข้อ3ข้อ4เติมอะไรให้ทำทุกคนนะคะให้เวลา2นาทีเท่านั้นเองแล้วคุณครูจะสุ่มถามนักเรียนเป็นรายบุคคลข้อละ1คน1คำตอบนะคะโอเคพร้อมแล้ว4ข้อ2นาทีนะคะเริ่มค่ะ ให้เด็กๆคิดทีละคนทีละคนนะคะ คิดเอาแค่คำตอบอย่างเดียวเด็กๆเอาแค่คำที่จะเติมเท่านั้นประโยคไม่ต้องไปเขียนนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรให้คิดว่าจะเติมคำอะไรเป็นคำสรรพนามลงในช่องว่างเท่านั้นสมมติว่าประโยคที่1จะเติมคำว่าฉันเด็กๆก็เขียนคำว่าฉันข้อ2จะเติมคำว่าท่านก็เติมคำว่าท่านนะคะข้อ3จะเติมคำว่าเขาก็เขียนคำว่าเขาข้อ4จะเติมคำว่ามันก็ใส่คำว่ามันโอเคไหม โอเคเขียนเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องนะคะประโยคไม่ต้องเขียนให้เวลา2นาที ผ่านไปแล้ว30วิค่ะตอนนี้ เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มถามนะคะ4คนนะไม่รู้ว่าจะโดนใครบ้างนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องคิดค่ะเอาเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องให้เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าจะเติมคำใดลงในช่องว่างนะคะ ผ่านไปแล้ว1นาทีนะ1นาทีกับ4วินาที1.22 30วิค่ะ วิเคราะห์นะคะค่อยๆคิดไปนะลูกว่าเราจะเติมคำอะไรดีนะ ฝึกคิดฝึก วิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับชนิดของคำสรรพนาม หยุดหมดเวลา2นาทีค่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วโอเคทีนี้คุณครูจะสุ่มถามแล้วนะคะจะโดนใครบ้างเนาะโอเค พร้อมนะคะถ้าคุณครูเรียกชื่อคนไหนคนนั้นเป็นคนตอบนะคะ เอาข้อที่1นะคะข้อที่1ขอเป็นกัญญาณัฐวระนะคะ ข้อที่2ขอเป็นศักดิ์นรินทร์นะคะ ข้อที่3ขอเป็นธีรธรรม และข้อที่4ขอเป็นสุภาพสตรีแล้วกันนะคะเอาพัชราภาค่ะโอเคไหมคะโอเคคำที่1กัญญาณัฐคะเด็กๆตอบคำถามนะคุณยายจุดๆชราภาพมากแล้วกัญญาณัฐเติมคำอะไรลงในช่องว่างตรงนี้คะลูกหนูคิดว่าจะเติมคำอะไร
ค่ะ
คำว่าอะไรนะลูก
ท่านค่ะ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ท่าน
คำว่าท่านคำว่าท่านนะคะเดี๋ยวจะเฉลยนะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะให้เฉลยไปเลยไหมเฉลยเลยเนาะคำว่าท่านนะคะถูกต้องค่ะปรบมือเพื่อนหน่อยแกรบแกรบแกรบเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไปคนที่สองศักดิ์นรินทร์จุดจุดจุดเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่นศักดิ์นรินทร์หนูเติมคำว่าอะไรลงในประโยคที่สองลูก เปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ
คุณครับ
คุณเป็นนักคุณใช่ไหมคะคุณเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะคะนอกจากนี้คำอื่นก็ได้นะมีคำว่าอะไรอีกได้บ้างลูกนอกจากคำว่าคุณถูกต้องนะคะก็จะใช้คำว่าเธอก็ได้ค่ะเขาก็ได้ค่ะหรือหล่อนก็ได้นะคะเติมลงไปเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะเก่งมากถูกต้องต่อไปประโยคที่3สุนัขจุดๆน่าสงสารที่รถทับตายประโยคที่3นี้ธีรธรรมค่ะนโมนโมเปิดไมค์ตอบหน่อยลูกนโมเติมคำว่าอะไรครับลูก
เล็กครับ
สุนัข สุนัขอะไรนะลูกอะไรนะ
สุนัขตัวเล็กน่าสงสารวัวตาย
สุนัขตัวเล็กน่าสงสารที่รถทับตายนะคะ ธีรธรรมข้อนี้แตงแววยังไม่ถูกนะคะใครจะช่วยเพื่อนได้บ้างยังไม่ถูกค่ะต้องเป็นคำสรรพนามค่ะลูกนโมใครจะช่วยเพื่อนได้ให้ใครช่วยดีนโมจะให้ใครช่วยดีคะลูก ให้ใครช่วยเฉลยดีคะนโมอยากให้ใครช่วยหนูข้อนี้
อ่า
เอาใครดี
พี่ป่านก็ได้
พี่ป่านพี่ป่านช่วยเพื่อนหน่อยแล้วสุนัขตัวจุดๆน่าสงสารที่รถทับตายพี่ป่านเติมอะไรดีคะ
คำว่านั้นค่ะ
สุนัขตัวนั้นน่าสงสารที่รถทับตายถูกต้องค่ะปรบมือค่ะเก่งมากค่ะถูกต้องต่อไปข้อที่4สุดท้ายพัชราภาค่ะจุดๆเป็นครูสอนภาษาไทยที่ใจดีสุดๆโอเคพัชราภาตรงนี้หนูเติมคำว่าอะไรดีคะลูกคำสรรพนามเอาคำว่าอะไรดีคะ คำว่าอะไรลูกฮัลโหลยังอยู่ไหมคะพัชราภา พัชราภาครั้งที่1เหมือนจะตอบรางวัลเลยเนาะเหมือนจะตอบรางวัลได้รถจักรยานยนต์อย่างเงี้ย อ่ะพัชราภาครั้งที่2ไม่ตอบพัชราภาครั้งที่3โอเคไม่ตอบนะคะขอเลือกคนใหม่แล้วกันนะคะขอเป็นเด็กชายคณาทิพย์เหล็กโชติแล้วกันคณาทิพย์อีคิวซังค่ะอีคิวซังตอบสิคณาทิพย์อ่ะเอาคำว่าอะไรดีคะประโยคที่4ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอก คำว่าท่านใช่ไหมคะเอาคำว่าท่านเหรอลูกท่านเป็นครูสอนภาษาไทยที่ใจดีที่สุดถูกต้องค่ะปรบมือค่ะเย้ เก่งมากเลยนะคะเขาท่านเธอก็ได้นะคะหรือคุณครูก็ได้นะคะครูก็ได้นะคะตรงนี้คุณครูนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของอะไรคะคำที่เป็นคำสรรพนามโอเคเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะเก่งมากๆเลยที่ตอบมาเมื่อสักครู่นี้คนที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะโอกาสหน้ายังมีนะลูกนะก็ไปทบทวนแล้วก็วิเคราะห์ลักษณะของโครงสร้างของการสร้างคำที่ใช้คำสรรพนามได้นะคะเพิ่มเติมนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะไม่ซีเรียสนะลูกโอเคเราดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะทีนี้กิจกรรมสำหรับวันนี้เรามาดูกิจกรรมสำหรับวันนี้กันบ้างคุณครูให้ทำอะไรเอ่ยวันนี้กิจกรรมคุณครูจะให้เด็กๆนะคะเลือกคำสรรพนามมามันมี6ประเภทใช่ไหมคะลูกแต่เราจะเลือกคำสรรพนามมา10ประโยคนะคะแล้วก็เอาคำสรรพนามนั้นมาแต่งเป็นประโยคให้ได้ใจความง่ายๆนิดเดียวพยายามเกลี่ยๆกันไปให้มันได้ทั้งหมด10ประโยคนะลูกนะถ้าชนิดละ12มันก็จะเกินหนูก็พยายามเกลี่ยออกไปให้มันได้พอดิบพอดีนะคะชอบคำไหนเลือกคำนั้นนะคะได้เลยนะคะแล้วก็แต่งประโยคให้ถูกต้องตามรูปแบบโครงสร้างของประโยคนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้เรื่องของคำสรรพนามนะ คุณครูฝนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆที่จะไปทำการบ้าน แล้วก็อัพงานส่งให้กับคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าชั่วโมงหน้านะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ